สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของสาวลับแลค่ะ
ตอนนี้มันเป็นทางออกอ่ะ
ตอนนี้นะคะสาวลับแลเดินทางมาเยี่ยม
ขวาไปสิ
เอฟ ซี ที่ จังหวัดเลยนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี จะเอาแคลเซียมไปส่งค่ะ เมื่อกี้ไปอุดรมา ไปขอนแก่น ไปอุดร ไปบุรีรัมย์
เลยไฟแดงไปหาช่องโทเลนขวานะ
ไปหลายจังหวัดเลยค่ะ แต่ตอนนี้กำลังมุ่งตรงมาที่จังหวัดเลยนะคะ
อืม จะไปเข้านู่นไง
เพราะว่า เอฟ ซีสั่งแคลเซียมกับยาบำรุง
หาช่องโทเลนขวา ขวาก็ตรง
ตอนนี้เข้า
สายตาของสาวลับแลเยอะมาก
ตลอดเลยไม่ต้องไปไปไหน
ก็ใช่มันมันมัน
แคลเซียมกินดีมากเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าปวดกระดูกโรคเกาต์ปวดหลังปวดเอวข้อเข่าเสื่อมกระดูกผุกระดูกพรุนนะคะ ลุกก็โอยนั่งก็โอยนอนก็โอยนอนไม่หลับนะคะ ก็สามารถทานแคลเซียมของสาวลับแลไปได้นะคะ ไปเสริมสร้างกระดูกฟันผมเล็บค่ะ ได้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องกระดูกอย่างเดียวนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องนอนกรนนะคะ หรือว่า อ่า
อีกหกร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลขสองร้อยสิบ
ปวดหลังปวดเอวเป็นโรคเกาต์อะไรอย่างเงี้ยทานได้เลยนะคะ ดีมาก มีอย.นะคะ ไม่มีสารสเตียรอยด์ค่ะ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ของสาวลับแลนะคะ สามารถทักมาได้นะคะ ซื้อสินค้าของสาวลับแลเข้ากลุ่มฟรีนะคะ แคลเซียมของพี่ต่ายขายดีมากเลย ใครทานแล้วก็ติดใจนะคะ ใครมีปัญหาก็ ทักไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก หนึ่ง สี่ หก สี่นะคะ
วิ่งตรงต่อไปยังถนนหมายเลขสองร้อยสิบ
สองเก้าเจ็ดศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง นะคะ แอดไลน์มานะคะ ถ้าโทรมาสาวลับแลไม่รับก็ รอให้สาวลับแลไล่โทรกลับก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีสายเข้ามาเยอะสาวลับแลรับไม่ทันนะคะ อืมทานดีจริงๆค่ะ ยาบำรุงสายตาด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องตาผ้าตามัวตาแห้งตาแฉะตาเป็นต้อตา อะไรประมาณแบบเกี่ยวกับตาค่ะ อืม ตาผ้าตามัวตาเบลออะไรก็ว่าไป แก้ได้หมดเลยค่ะ ทานดีมาก ไม่ใช่เรื่องสายตาอย่างเดียวนะคะ ปวดหัวปวดอะไรแบบนอนไม่หลับไมกงไมเกรนเงี้ยค่ะ กินแล้วดีมาก กินแล้วไม่อ่อนเพลีย มันยาวิเศษเลยค่ะ เพราะว่า ยาของสาวลับแลตอนนี้ดังทั่วไทยเลยนะคะ แล้วใครซื้อสินค้าของสาวลับแลนะคะ ครบตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ส่งฟรีแล้วให้เข้ากลุ่มด้วยนะคะ เป็นไงคะ นี่ค่ะ สาวลับแลมาเยี่ยม เอฟ ซี นะคะ วิวสวยมากเลย ธรรมชาติมากเลยค่ะ มีแต่ต้นไม้เขียวๆ วิวสวยๆนะคะ และอันนี้ก็เป็นฟ้าหลังฝนด้วยค่ะ สาวลับแลเป็นอะไรที่ชอบมากฟ้าหลังฝนเนี่ยค่ะ มันเหมือนกับชีวิตของคนเรานะคะ ที่บางทีผ่านปัญหาผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ แต่พอหลังจากนั้นเราก็เจอสิ่งดีๆ เราผ่านมันมาได้นะคะ เราก็ถือว่า ฟ้าหลังฝนที่สดใสนะคะ แล้วถ้าใครติดตามสาวลับแลนะคะ ก็จะถูกหวยด้วยนะคะ เพราะว่าสาวลับแลจะมีเลขเด็ด มีหวยซองดีๆ มีเลขวิ่งดีๆนะคะ มีหวยซองสามตัวตรงโต๊ดบนล่างนะคะ กดติดตามได้นะคะที่ช่องสาวลับแลพารวยนะคะ หรือช่องน้องพหัสชาแนลก็ได้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวสาวลับแลจะเดินทางต่อแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามสาวลับแลนะคะ หมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้รวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ